สวัสดีจ้า
ไปนะไปนะ
พร้อมไหมไป อ่ะตั๊กแตนค่ะวันนี้มาในวันแม่คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหวันนี้ดีใจมากค่ะ มีโอกาสได้มาร้องงานคอนเสิร์ตที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็ มาท่ามกลางสายฝน <laughs> แต่ว่าโชคดีฝนหยุดให้ค่ะ
ก็เรียกว่าบรรยากาศวันนี้คนแน่นเลย
วันนี้ก็ก็ถือว่าถึงแม้ว่าฝนตกแต่แฟนเพลงก็ยังมาเราก็ชื่นใจนิดนึงตอนแรกเอ๊ะกลัวว่าเอ้ยแฟนเพลงได้ยินเสียงฟ้าเสียงอะไรมาแล้วจะไม่กล้าออกจากบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซบตามคอนเซปต์ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าแซบตามคอนเซปต์ร่วมสมัยไปเรื่อยๆเนาะ
ตอนนี้กลับมา คอนเสิร์ตทัวร์แล้วไหมคะ ไปไปต่อ
งานทัวร์มาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม on tour อย่างจริงๆก็เริ่มเริ่มตั้งแต่หลายวันก่อนแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานภายใน แต่อันนี้ก็จะเป็นงานวันแรกที่เป็นงานแบบเอ่อ outdoor กลางแจ้ง
คิวแน่นไหมคะคิวแน่นไหมคะตั๊กแตน
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ก็เยอะค่ะ ยิ่งไปบวกกับละครด้วยก็เลยแบบจะ run เยอะนิดนึงช่วงนี้ค่ะ
เจ็ดวันเต็มเลยไหมงานตอนนี้
เจ็ดวันเต็มเลยไหมเกือบเต็มค่ะ เกือบเต็ม ถ้าเกิดว่าทางผู้จัดการไม่ได้เว้นช่วงไว้ให้แบบเออเสริมสวยบ้าง <laughs> อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณบารมีจากแม่เอแหละค่ะ เพราะว่าแม่ เอ ศุภชัยซื้อลิขสิทธิ์ให้แตนร้อง เพราะว่าตั้งแต่ไม่ได้ร้องแค่เจ็ดคำแล้วเนี่ยก็คือนานก็เริ่มเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบเดิมเราก็เออพอมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างอย่าง list เพลงวันนี้ก็คือเต็มที่เลยตั้งแต่แบบสิ่งที่พี่เอซื้อมา
อัลบั้มแรกอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ดูจาก list เพลงวันนี้ก็จะมีแต่เพลงที่แบบว่าแฟนๆรู้จักคิดถึงแฟนๆแบบร้องได้กันแน่นเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่แตนเองแบบมีต้องแบบไปท่องเนื้อใหม่เลยไหมฮะว่าแบบไม่ได้ร้องนาน
โอ้โห จริงๆแตนต้องบอกเลยว่าแต่แอบเครียดเลยนะ
เออ
ตอนแรกอุ้ยฉันจะจำเนื้อได้ไหม เพราะว่ามันมันห่างหายไปตั้งสามสี่ปีใช่ไหมคะ บวกกับที่เราแบบร้องแต่เพลงใหม่ๆด้วย เพลงที่เราทำขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าหนึ่งปีหลังจากนี้คือเพลงพวกนี้คือได้ยินแน่นอน
ได้ยินแน่นอน เผลอๆอาจจะครบ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ต่อให้ไม่มีคอนเสิร์ตก็อาจจะได้ยินทางออนไลน์นะคะ
จริงๆทั้งหมดมันกี่เพลงอะคะที่พี่แตนประมาณ
เออที่ที่ที่พี่เอซื้อ ที่พี่เอซื้อให้อ่ะ
ทุกเพลงเลยค่ะ
เพลงเลยที่อยู่ในแกรมมี่
ทุก ทุกเพลงที่อยู่ในเป็นของตั๊กแตนแล้วก็น่าจะรวมทั้งตึกแกรมมี่ด้วย หมายถึงว่าแบบร้องของใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งปี ใช่
ย้อนกลับไปวันที่พี่เอเซอร์ไพรส์เราอะค่ะตอนนั้นแบบความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่รู้ว่าแบบทั้งหมดเราจะได้ร้องได้หนึ่งปีอะไรเงี้ย
เล่า moment ให้ฟังหน่อย
วินาทีนั้นเนี่ยคือช็อกมากกว่า ช็อกแล้วเราก็ ในส่วนหนึ่งเราก็ดีใจ ในส่วนหนึ่งแล้วก็ ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันคือเรามีความรู้สึกว่า คนคนหนึ่งมันมันหายากมากเลยนะ ที่จะดีกับเราเขาไม่ใช่พ่อแม่เราแท้ๆเขาไม่ใช่พี่น้องที่คลานตามกันมาอะไรเงี้ย แล้วเงินมันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยนะคะ ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าอุ้ยเราเรารู้สึกขอบคุณพี่เอมากๆเลยที่แบบรักเราเหมือนลูกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องกราบขอบคุณต้องบอกว่าแทบเท้าแทบอกแม่เลยนะคะ
ตั๊กแตนไม่รู้ล่วงหน้ามาเลย ว่าพี่เจพี่เอจะทำแบบ
ไม่รู้เลยค่ะทีมงานตั๊กแตนก็ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าเออพี่เอแบบ เออซื้อให้แล้วก็จริงๆอ่ะวันนั้นเนี่ยคุณแม่เรียกไปบอกลูกมาสอนแม่ร้องเพลงหน่อยแม่อยากร้องเพลงหนูก็แบบเออก็คิดว่าเออแม่คงอาจจะแบบเพราะว่าแม่งานเยอะแม่เป็นดาราท่านหนึ่งแล้ว เราก็คิดว่าเออแม่อาจจะแบบว่ามีโชว์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องไห้เลยน้ำตาแตกเลย
วันนั้นก็คือใช่ช็อกแล้วก็แบบ ตกใจแล้วก็เออแล้วก็น้ำตาแตกวันนั้นร้องไห้ค่ะ
ก็เรียกว่าผลพวงจากแม่ในวันนั้นทำให้มีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ในวันนี้
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นบารมีแม่นะคะแล้วก็แฟนเพลงนี่คนที่ดีใจมากกว่าแตนแตนคิดว่านี่น่าจะเป็นแฟนเพลงที่เขาที่เขารอฟังเพลงเก่าๆของแตน พอหลังจากที่รู้ว่าแม่เอซื้อเพลงให้ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงแฟนเพลงส่งดอกไม้มาให้แม่เอที่บ้านนะคะคือแบบโอ้โหเราแบบรับรู้ได้เลยว่า มันคือวันที่แฟนเพลงเขารอคอย
เห็นตั๊กแตนเรียกพี่เอว่าเป็นแม่ผู้ให้ชีวิตเลย
โห ยิ่งกว่าคือแบบแม่คือ เอาจริงๆอ่ะตอนนี้หนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็น หนูเป็นลูกแม่แล้วหนูหนูคิดว่าหนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่ๆแล้วแม่ไม่เคยต้องการอะไรจากหนูเลย แม่คือไม่เคยหวังอะไรให้ให้หนูไปตอบแทนแม่เลยสิ่งเดียวที่แม่ต้องการคือแม่อยากให้หนูมีงานแม่อยากให้หนูมีเงินแม่อยากให้หนูแบบได้ร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังเพราะว่าแม่บอกว่าแม่เองอ่ะกับครอบครัวของแม่ก็เป็นแฟนคลับของตั๊กแตนนะแล้วแม่ก็อยากได้ยินเพลงเก่าๆของตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ฝังใจแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แม่เมตตาแตนด้วย
เห็นพี่แตนบอกว่า ยามที่พี่เอแก่ก็จะเป็นคนดูแลพี่เอเองใช่ไหมฮะ
โอ้แตนอ่ะตอนเนี้ยแตนพยายามแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือแม่เนี่ยสั่งนักสั่งหนาว่าลูก ต่อไปเนี้ยลูกต้องไม่ไม่เครียดไม่คิดอะไรแล้ว แม่ซื้อมาให้สามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สามร้อยหกสิบห้าวันเนี้ยใช้ให้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์มากที่สุดหาเงินมาให้ให้ได้เยอะกว่าที่แม่จ่ายไปนะลูกอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยทำยังไงอ่ะเพราะว่าลิขสิทธิ์ซื้ออ่าแม่เอซื้อให้แล้วแต่ว่ามันก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ได้เพราะว่าถ้าจัดคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะเป็นอีก step หนึ่งใช่ไหมคะซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วก็ต้องคุ้มให้คุ้มค่ากับที่แม่จ่ายเงินไปก็โอเคร้องเพลงหาของขวัญทาง TikTok มาลัยออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเผื่อมีเงินจริงๆแม่รวยมากแล้วแหละแม่รวยมากแม่ใช้เงินคงไม่หมดแล้วแต่ว่าก็หนูบางทีหนูคิดว่าเอ้ยถ้าหนูมีตังค์เยอะๆหนูอาจจะมีโอกาสได้เลี้ยงแม่ตอนแก่บ้างก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ก็เป็นความคิด
พี่แตนค่ะแต่ว่าหลายคนแบบอาจจะสงสัยว่าที่ผ่านมาพี่แตนไม่ได้แบบว่าซื้อมาสำหรับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงหรือว่า
ทำไมถึงไม่คิดซื้อเองแต่ทีแรกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆซื้อจริงๆซื้อจริงๆก็คือมีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็อาจจะแบบเกิดเกิดเกิดการแบบไม่ไม่ไม่ลงตัวอะไรนิดหน่อยเป็นเรื่องราวของอ่าระหว่างผู้ใหญ่เป็นเรื่องของภายในไปอันนี้ก็ขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเพราะว่าแม่เอบอกไว้ว่าเออลูก เราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะลูกไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่ามันผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปให้อภัยทุกคนนี่คือสิ่งที่แม่ขอให้อภัยนะลูกหนูก็ถามแม่คำนึงแม่ให้อภัยแม้กระทั่งคนที่เขาทำร้ายเราเหรอแม่อะไรแบบเนี้ยแม่บอกทุกคนลูกทุกคนทุกคนทุกองค์กร อะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าถ้าหนูทำได้มันจะดีต่อหนูมาก อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูยังไม่เคยรับปากแม่เลย แล้วหลังจากนั้นมาหนูก็ยังไม่ได้รับปากแม่อยู่ดีนะ แต่ หนูก็เรียกว่าอะไรคือหนูตั้งใจ ตั้งใจจะทำให้ได้ เพราะว่า มันคือสิ่งที่เราทำแล้วมันก็ดีต่อตัวเองด้วย แล้วก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งเดียวที่แม่หวังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่วันวันที่หมดสัญญาเลยเหรอคะที่แบบว่าไม่ที่เราไม่ได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่แตนหมดสัญญาแตนก็ออกมาเป็นศิลปินอิสระ คือจริงๆเรื่องของเรื่องมันมันเป็นเรื่องของการหมดสัญญา แล้วก็ผู้บริหารก็เปลี่ยนตำแหน่งคนที่เคยดูแลแตนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสลับตำแหน่งไปแตนก็ออกมาดีๆนะคะ ไม่ได้มีอะไร
แสดงว่าครั้งนี้นอกจากพี่เอจะซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ยังเป็นการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาต่างๆให้ด้วย
โอ้โห ต้องเรียกว่าแม่เนี่ยคือแบบ แม่คือแม่จริงๆอ่ะแม่คือมาดามมาดามมาดามอกลูกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างคือแม่จะสอนให้ให้เราไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะแบบ ลุกขึ้นมาแบบ เอ้ยเราเราต้อง โอเคสิ
อ่ะ
เราเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีเราต้องอยู่สวยๆเราต้องแบบเดินหน้าไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรื้อฟื้นถึงวันเก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนแรกเราก็แอบท้ออยู่เหมือนกันใช่ไหมพี่แตน
จริงๆไม่ใช่แค่แอบท้อแอบร้องไห้หน่อยทุกวันเลยค่ะตอนแรกๆแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีอารมณ์นั้นแล้ว
อ่า
คือด้วยความที่เราอยู่ใกล้แม่เอด้วยได้พลังบวกจากแม่มาเยอะแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราเราเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองคือแม่นะมาเปลี่ยน mindset หนูใหม่หมดเลย
แสดงว่าแม่พยายามให้เราลืมเรื่องที่มันแบบอาจจะทำให้ขุ่นเคืองหรืออะไรอย่างงี้ทิ้งไปให้หมดป่ะพี่แตน
จริงๆแม่ไม่ได้พยายามค่ะแม่บังคับเลยค่ะ <laughs> คือ
เออ
ไม่คือแม่แกก็หวังดีทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่ว่าด้วยด้วยตัวแตนเองแตนเป็นคนตรงๆเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างแอบแรงแล้วก็พูดตรงไปตรงมาเจ้าคิดเจ้าแค้นนิดนึงก็มีบ้างละเนาะชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือแบบดีขึ้นมากปล่อยวางเริ่มปล่อยวางอีกนิดนึงก็ไปบวชแล้วค่ะ
พี่แตนอันนี้เรามองมองไกลไปถึงว่าถ้าสมมติว่าหลังจาก
หมดหนึ่งปีเออ
สามร้อยหกสิบห้าวันหมดหนึ่งปีไปแล้วเราจะอย่างไงต่อไหมพี่
อุ้ยตอนนี้ยังยังยังไม่กล้ามองไกลถึงนู่นเพราะว่าอนาคตของเราเนี่ยมันยังไม่แน่นอนเนาะตอนนี้คือมันมีโอกาสมีเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันแตนก็จะทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดก่อน เอาเป็นว่าสามร้อยหกสิบห้าวันแตนทั้งร้องเพลงเก่าแล้วก็ทำเพลงใหม่ไปด้วยก็ฝากแฟนเพลงเนี่ยเมตตาคือเพลงเนี่ยแตนไม่ทิ้งรากรากเดิมของแตนแน่นอนเพลงลูกทุ่งเห็นไหมแตนแตนก็ปล่อยมาเรื่อยๆอย่างล่าสุดก็จะปล่อยจะบ้ากันไปหรือเปล่าเนี่ยพยายามปล่อยออกมาให้มันเป็นลูกทุ่งแล้วก็ทั้งมีความเป็นตัวตั๊กแตนดึงอยู่ในนั้นคือแตนปล่อยสารพัดแล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกับอาจารย์ที่แตนรักเคารพด้วยอาจารย์วสุห้าวหารอาจารย์ยีนนิยมหรือว่าอาจารย์ยีนศิลาแรงนั่นเองนะคะก็มีหลายๆโปรเจกต์แล้วเพลงเนี่ยจะปล่อยรัวปล่อยรันแฟนเพลงอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
พี่แตนค่ะขอถามนิดนึงเมื่อกี้นี้มีเห็นมาลัยเต็มเลยหน้าหน้าเวทีแน่นไปหมดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้แค่มาลัยด้วยได้อย่างอื่นด้วย
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้แอบแอบขำนิดนึงคือเมื่อกี้มีส้มส้มสองถุงยักษ์ใหญ่เลยแล้วก็มี
อ่า
อะไรอะฝรั่งฝรั่ง
อ่า
แล้วก็มีน้ำส้มให้มาเป็นลังเลยใช่ไหมคะมีข้าวเกรียบมีขนมอะไรอย่างเงี้ยพอดีเมื่อวันก่อนเห็นข่าวพี่ปามี่ <laughs> เขาได้แบบอ้อยวันก่อนเราก็เห็นเราก็ชื่นเราก็ชื่นชมเขาอยู่ในใจแล้วก็ไม่คิดว่าอุ๊ยวันนี้เราจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะก็ไม่เบานะคะ
ไม่เบาค่ะวันนี้ได้หนักๆทั้งนั้นเลย
เออแต่มาลายเงินก็ได้อยู่เนาะ
มาลายเงินก็ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะรู้สึกว่าอุ๊ย โอ้ทีหลังหนูบอกหนูล่วงหน้านิดนึงอยู่ได้เอากระบะมาด้วย
ตั๊กแตนชื่นใจไหมคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ค่อยมาเจอแฟนๆมากแต่พอมาเจอเขาก็ยังแบบว่าให้การต้อนรับ
เอาเพลงเอาของเอาเงินเอาทุกอย่างมาให้
โหแบบ ยิ่งกว่าคำว่าชื่นใจมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันดีใจมันอิ่มเอมมันเปรมปรีไปหมดแล้วแล้วการที่เรา ได้ร้องเพลงเพลงมาคำแรกปุ๊บแฟนเพลงบอกอ้าวอย่างเงี้ยแล้วพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งอย่างเงี้ยคืออันนี้คือคำแรกที่แม่เอพูดเรามาเปิดผ้าม่านกั้งกันนะลูกจำได้ไหมคะ อันนี้คือแบบหนูก็เลยตั้งใจเอาเพลงนี้ขึ้นก่อนเลยด้วยความที่แบบแม่
อ่ะพี่พี่แตนถามล่าสุดที่ cover เป็นตัวเองนี่คือยังไงคะ
เออ
เขาบอกว่าแกล้งตัวเองเหรอคะยังไง
เพราะว่ามีม้ามาด้วยเออ
ไม่คืออันนี้คือด้วยความที่ อันนี้ด้วยสัจจริงเลยคือด้วยความที่เราเราอยู่บ้านเราก็อยากร้องเพลงให้แฟนๆฟังเพลงเก่าๆเดิมๆแล้วคราวนี้ เราก็คิดว่าเอ๊ะ วันนี้จะใส่ชุดอะไรดีบังเอิญว่าเราเราไม่ได้เตรียมชุดหรือไม่มีชุดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหยิบเสื้อที่แบบว่ามันคล้ายๆลุคเดิมๆแล้วก็เอ้ยลุคมาแต่งหน้ามาเดิมเลยดีกว่าอะไรเงี้ยขอ cover เป็นตั๊กแตนคนคนอดีตหน่อยอ่าคนในอดีตก็คือเป็นเรานี่แหละคนปัจจุบัน cover อดีตจะเป็นยังไงดูซิว่าใครเขาจะว่าไม่เหมือนอีกไหมอะไรแบบนี้
แล้ว feedback
แล้วพี่ๆนักข่าวว่าเหมือนไหมคะ
พี่ตกใจเลยพี่ตกใจ
พี่ตกใจ
feedback เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆเขาเห็น
ก็คือ feedback ตอนนี้โอ้โหคนดูเร็วมากแล้วก็มีแบบมาหาอุ้ยแกล้งตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ทุกคนก็แซวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รอยยิ้มกันไปค่ะ
เป็นความขำขันเป็นคอนเทนต์ให้
ใช่ใช่เป็นอะไรขำๆเขาเรียกว่าอะไรสร้างความสุขให้ตัวเราเองแล้วก็แฟนๆด้วยอย่างที่แม่เอบอกว่าเออถ้าเรามองทุกเรื่องให้มันแบบ soft ๆเป็นแนวบวกไปเราตัวเราเองก็จะมีความสุขเพราะว่าแม่บอกเสมอว่าจะสุขหรือจะทุกข์มันอยู่ที่เราเลือก อือหือ
ฝากถึงแฟนๆหน่อย
เอาฝากถึงแฟน
ก็ถ้าให้ฝากถึงแฟนๆแตนก็กราบขอบคุณนะคะแฟนๆทุกคนที่แบบว่ารอให้กำลังใจแตนนะคะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีนะคะผ่านมาไม่ว่าแต่จะมีเพลงใหม่เพลงเก่าหรือแต่ร้องเพลงเก่าไม่ได้อะไรยังไงจนถึงทุกวันนี้แฟนเพลงก็ยังอยู่ให้การต้อนรับกับตั๊กแตนนะคะเสมอมาแต่ต้องกราบขอบคุณนะคะในน้ำใจของแฟนเพลงนะคะที่ไม่เคยลืมแตนเลยนะคะแล้วก็แตนก็จะใช้ตรงเนี้ยให้คุ้มค่าในสิ่งที่แม่เอซื้อลิขสิทธิ์หนึ่งปีเต็มให้แตนมาเนี่ยแต่จะร้องแฟนจะร้องเพลงทั้งหมดเนี่ยให้แฟนๆได้ฟังแบบจุใจแล้วก็แต่ก็จะขยันทำเพลงใหม่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมามาดูกันว่ามันจะมาจะเป็นภาคต่อจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยภาคต่อ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ